สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ ตลาดทุกตลาดนะคะ ไม่ว่าตลาดทองคำ ตลาดหุ้นนะคะ ตลาดน้ำมันก็ไม่ค่อยดีกันทั้งนั้นนะคะ ถูกแรงเทขายลักษณะ panic sell ออกมานะคะ ประเด็นหลักคงมาจากการที่เฟดนะคะ ยอมรับออกมาเลยนะคะ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ หรือว่าเข้าสู่ภาวะขาลงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เฟดเวลาแถลงการเขาค่อนข้างจะมั่นใจนะคะ ว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของเขาน่าจะ มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าอัตราการว่างงานของเขายังอยู่ระดับที่สูงนะคะ แต่เขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะคะ ครั้งนี้ถือว่าหักมุมนะคะ เปลี่ยนมุมมองต่อเศรษฐกิจของเขาอย่างค่อนข้างจะสิ้นเชิงทีเดียวนะคะ ทำให้นักลงทุนค่อนข้างจะหมดหวังนะคะ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะฟื้นตัวได้หรือเปล่านะคะ ประกอบกับเมื่อวานนี้นะคะ ก็ โดนซ้ำเติมจากตัวเลขทางด้านของยุโรปแล้วก็ของจีนด้วยนะคะ ทางด้านยุโรปนะคะ มีการเปิดเผยตัวดัชนีนะคะ ที่เรียกว่า พี เอ็ม ไอ นะคะ ตัวนี้ออกมาต่ำที่สุดในรอบเกือบ สอง ปี นะคะ ประกาศออกมา เป็นของเดือนกันยายนนะคะ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ นะคะ ลดลง สู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดสอง นะคะ จากที่เดือนสิงหาคมอยู่ระดับ ห้าสิบจุดเจ็ด นะคะ ซึ่งถ้าพวกดัชนีพวกนี้ถ้าต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะคะ ทางด้านจีนเนี่ยมีการประกาศดัชนี พี เอ็ม เป็นกิจกรรมของภาคโรงงานนะคะ ออกมาไม่ดีเหมือนกันนะคะ เดือนกันยายนเนี่ยลดลงนะคะ เหลือ สี่สิบเก้าจุดสี่ นะคะ เมื่อเทียบกับสิงหาคมอยู่ สี่สิบเก้าจุดเก้า นะคะ ซ้ำเติมทั้งจากสหรัฐนะคะ ทางยุโรปแล้วก็จีนที่มีความหวังนะคะ ว่าเศรษฐกิจของเขายังแนวโน้มเติบโตดีปรากฏว่าตัวเลขก็ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ เมื่อวานก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยลงแรงที่สุดนะคะ น้ำมันลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ตลาดหุ้นไทยเราเองก็จะเห็นเมื่อวานลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ยุโรปจะลงหนักนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวทองคำของเรานะคะ ก็ลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ ลงไปต่ำสุดนะคะ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ดูเทคนิคเป็นก็จะบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าราคาทองคำหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะคะ เราก็ เมื่อวันก่อนเนี่ยตัวเครื่องมือทางเทคนิคอันหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเคลื่อนไหวลงไปนะคะ ต่ำกว่าศูนย์แล้วนะคะ ต่ำกว่าศูนย์ สองวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำยังไม่ดีนะคะ โอกาสที่จะปรับตัวลงไปที่แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ ยังมองว่ามีโอกาสนะคะแต่ว่าถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์คิดว่าน่าจะมีแรงซื้อจากนักลงทุนในแถบเอเชียนะคะอย่างบ้านเราก็น่าจะมีนักลงทุนเข้าไปซื้อค่อนข้างจะเยอะนะคะอย่างหนึ่งให้ระวังแรงเทขายนะคะจากนักลงทุนในแถบสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะคะเพราะสองประเทศนี้ตอนนี้เขาอาจจะต้องการที่จะถือเงินสดเพื่อเสริมสภาพคล่องนะคะจะเห็นว่าเมื่อวานเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะจะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ตอนนี้เป็นเป้าหมายนะคะว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องค่อนข้างที่จะสูงนะคะเมื่อเมื่อวานนี้ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นไปเยอะมากนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยังเป็นเป้าหมายที่นักลงทุนนะคะถึงแม้มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะมีปัญหานะคะแต่เรามองว่า เงินดอลลาร์เนี่ยสภาพคล่องค่อนข้างจะสูงนะคะเหตุการณ์อาจจะกลับไปคล้ายๆ ปีห้าหนึ่งนะคะปีห้าหนึ่งที่นะคะช่วงครึ่งปีแรกทุกอย่างยังสดใสอยู่นะคะแต่ว่าครึ่งปีหลังสินทรัพย์ทุกอย่างถูกเทขายออกมานะคะเพราะว่าทุกๆคนอยากมีสภาพคล่องนะคะถือไว้ในมือมากที่สุดนะคะตรงนี้ก็เพียงคงติดตามนะว่าทองคำคิดว่าที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะส่วนวันนี้นะคะก็ มองว่าทองคำมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้นะคะแนวต้านให้ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะถ้าพลาดขึ้นไปได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนโลหะเงินนะคะถ้าใครติดตามจะเห็นว่าลงแรงมากนะคะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าโลหะเงินนะคะ ขาหนึ่งเป็นโลหะมีค่าอีกขาหนึ่งเป็นโลหะพื้นฐานนะคะโลหะพื้นฐานนะคะจะมีความอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างจะมากนะคะเมื่อวานทองแดงก็ลงค่อนข้างจะเยอะนะคะประเด็นนี้นะคะก็เลยทำให้ โลหะเงินนะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงเนี่ยมีสูงกว่าทองคำแล้วก็จะปรับตัวลงได้แรงกว่านะคะ เมื่อวานนี้ราคาโลหะเงินจริงๆลงไปแตะนะคะที่ประมาณ แนวรับที่ สามสิบห้า ดอลลาร์นะคะตรงนี้เป็นแนวรับที่ถือว่าสำคัญมากๆนะคะเป็นแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สองร้อยวันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่แตะตรงนี้นะคะเราจะ rebound กลับมีโอกาสนะคะ ส่วนกลยุทธ์นะคะทางด้าน Gold Future นะคะให้ไว้อย่างนี้แล้วกันนะคะวันนี้ใครอยากจะเปิดสนามซื้อนะคะอาจจะรอย่อตัวมานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์อาจจะเข้าไปเปิดสนามซื้อนะคะเราก็ ให้ปิดสนามซื้อประมาณที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครนะคะคิดว่า นะคะยังถือต่อไปได้นะคะรอ นะคะราคาทองปรับตัวขึ้นไปใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ก็อาจจะ ปริศนาซื้อทั้งหมดนะคะส่วนใครถือครองไว้นะคะเราก็เกิดต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ลงไปนะคะวันนี้แนะนำว่านะคะให้เริ่มปิดสนาซื้อนะคะที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะคะเพราะว่าจริงๆมองว่าโอกาสราคาทองเนี่ยนะคะ rebound อาจจะไม่ได้ rebound ได้อย่างนะคะยั่งยืนนะคะก็ให้ระมัดระวังแล้วก็เล่นสั้นๆนะคะเพราะว่ามองว่าถ้าเกิดค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงก็คิดว่าน่าจะมาช่วยนะคะทำให้ราคา Gold Future เนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะคะมากกว่าราคาทองตลาดโลก นะส่วนราคาโลหะเงินนะคะที่ ให้ guideline ไว้ว่านะคะว่าราคาลงไปที่ สามสิบห้า ดอลลาร์เนี่ยมองว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ rebound ทางเทคนิคมีนะคะเราก็จะอยากจะที่จะเข้าไปสนาซื้อเนี่ยน่าจะทำได้นะคะเราก็ให้ปิดสนาซื้อที่ระดับนะคะราคาโลหะเงินเข้าใกล้แนวต้านที่ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะลักษณะเล่น Silver Future นะคะแนะนำช่วงนี้ให้เข้าเร็วออกเร็วนะคะเพราะจริงๆเนี่ยความเป็นโลหะเงินเนี่ยขาหนึ่งอยู่บนพื้นฐานของนะคะโลหะพื้นฐานที่จะอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจถ้ายังมีข่าวร้ายๆกับเศรษฐกิจนะคะโลหะเงินยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ค่ะก็เช้านี้น่าจะมีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเราก็พบกันใหม่ตอนช่วงเย็นๆอีกทีนึงค่ะ